ครับสวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำ การเพาะปลากัดแฟนซีสำหรับมือใหม่นะครับ วิธีการเพาะปลากัดแฟนซีนะครับ แตกต่างจากการเพาะปลากัดป่านะครับ วิธีการทำหรือการเพาะปลากัดแฟนซีนะครับ ก่อนอื่นก็มาดูถึงลักษณะพ่อแม่พันธุ์ก่อนนะครับ วันนี้ที่ผมเลือกนำลงเพาะเป็นแฟนซีนีโม่นะครับ ลักษณะของตัวเมียนะฮะ สมบูรณ์แข็งแรงนะครับ เห็นไหมฮะลักษณะสมบูรณ์แข็งแรงนะครับ เป็นลักษณะที่พร้อมจะผสมพันธุ์นะครับ ลักษณะของตัวเมียสมบูรณ์แข็งแรง วิธีการดูดูยังไงดูจาก อายุของปลานะครับ แล้วตัวเมียที่สมบูรณ์แข็งแรงจะมีไข่นำนะฮะไข่นำคือไข่ที่อยู่ใต้ท้องนะครับ เห็นไหมฮะเล็กๆนะฮะเล็กๆจุดขาวๆนะครับ แบบนี้แปลว่าปลาพร้อมนะฮะพร้อมที่จะผสมพันธุ์ วิธีการดูนะครับสำหรับตัวเมีย สำหรับตัวผู้นะฮะวิธีการดูก็คือสมบูรณ์แข็งแรงนะครับ แพทเทิร์นสีสวยงามนะฮะลักษณะของตัวผู้นะครับ เป็นแฟนซีนีโม่เช่นเดียวกันนะครับ ลักษณะของตัวผู้นะฮะก็สมบูรณ์แข็งแรงนะครับ โดยปกติแล้ว ปลากัดแฟนซีนะครับเริ่มผสมพันธุ์ได้ โดยโดยทั่วไปนิยมกันวัยสามเดือนขึ้นนะฮะ สามเดือนขึ้นไปนะฮะจะได้ลูกปลาที่สมบูรณ์ แล้วเปอร์เซ็นต์ในการติดลูกปลาจะเยอะนะครับ บางทีอายุน้อยกว่านี้ก็ผสมพันธุ์ได้ครับแต่เปอร์เซ็นต์การติดจะน้อยจะต่ำลงนะฮะ นี่นะครับลักษณะการเลือกนะครับการเลือกปลากัดแฟนซีนะครับ อันนี้แม่พันธุ์นะครับ ส่วนตัวนี้เป็นพ่อพันธุ์นะครับ ทีนี้ในส่วนของบ่อเพาะนะฮะผม ผมเลือกใช้กล่องโฟม สาเหตุที่เลือกใช้กล่องโฟมเพราะว่ากล่องโฟมเนี่ยไม่เก็บความร้อนนะครับหรือพูดกันแบบง่ายๆก็คือเพาะด้วยกล่องโฟมแล้วน้ำจะไม่ค่อยร้อนนะครับ จริงๆแล้ว ยังมีวิธีเพาะหลายอย่างนะครับ กะละมังเล็กกะละมังใหญ่ หรือเป็นพวกกระป๋องก็ได้นะฮะกะละมังเล็กกะละมังใหญ่กระป๋องก็ได้นะครับก็แล้วแต่ที่ เพื่อนๆมือใหม่จะสามารถหาได้นะครับ แต่ถ้าถามว่าถ้าแนะนำผมอยากแนะนำให้เป็นกล่องโฟมมากกว่านะครับ ในส่วนของการเพาะนะครับก็เริ่มจากการเตรียมบ่อนะฮะระดับน้ำที่ แนะนำสูงประมาณสี่นิ้วนะครับน้ำสูงจากพื้นประมาณสี่นิ้ว ไม่ว่า จะเพาะด้วยภาชนะใดๆก็แล้วแต่นะครับแนะนำให้ให้ระดับน้ำสูงประมาณสี่นิ้วนะครับ ในส่วนของการจัดเตรียมบ่อนะครับสำหรับแฟนซี จะเตรียมบ่อที่ ง่ายกว่าปลากัดป่านะครับคือใส่ใส่วัสดุไม่เยอะเท่านะฮะอันนี้เป็นน้ำประปาพักทิ้งไว้นะครับผมพักทิ้งไว้หนึ่งคืนแล้วนะครับ ในลำดับต่อไปที่เราจะต้องมีก็คือน้ำหมักใบหูกวางนะครับ น้ำหมักใบหูกวางที่เราทำไว้นะฮะ ตาส่วนที่ที่ใส่ก็ ประมาณหนึ่งแก้วนะฮะประมาณหนึ่งแก้ว ประมาณหนึ่งแก้วนะครับใส่ลงไปนะครับ หลังจากนั้นก็พวกไม้น้ำต่างๆที่เราหาได้ทั่วไปนะครับก็ใส่ลงไป สักเล็กน้อยนะฮะเพราะว่าปลากัดแฟนซีนี่ไม่ต้องทำบ่อรกหรือใส่ไม้น้ำเยอะเหมือนปลากัดป่านะครับ เดี๋ยวผมใส่ใบตองนิดนึงนะฮะเพื่อให้ปลาได้มีที่ซุก นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มันเป็นเคล็ดลับที่ เขาเลือกใช้กันนะครับนั่นก็คือ ใบเชื้อพลูเนี่ย เขาเชื่อกันว่าจะทำให้เราได้ลูกปลากัดเพศผู้เยอะ นะครับ เพราะว่าปลากัดเพศผู้สำหรับแฟนซีแล้วเนี่ยจะมีราคา ที่สูงกว่าปลากัดเพศเมีย ทำให้นักเพาะหลายๆคนที่อยากจะเพาะปลาขาย นะครับนักเพาะมือเก่าๆนะครับก็นิยมใช้ใบเชื้อพลูนี้นะครับในการใส่ลงไปในบ่อเพาะ วิธีการใส่ก็จะใส่ทั้งใบ แบบนี้ก็ได้นะครับหรือบางคนจะเลือกเป็นการฉีก ฉีกฉีกสัก ทีสองทีอย่างนี้อย่างนี้ก็ได้นะครับตามตามแต่สะดวก ใน การเตรียมบ่อของปลากัดแฟนซีนะครับส่วนใหญ่ๆก็จะใส่ไม้น้ำประมาณนี้ไม่ใส่เยอะมาก ในส่วนของการเตรียมบ่อ ก็มีเท่านี้นะครับหลังจากที่เราเตรียมเสร็จเรียบร้อยทีนี้มาดูวิธีการปล่อยนะฮะ วิธีการปล่อย ครับในการ ปล่อยพันธุ์ ปลานะฮะหรือปล่อยพ่อแม่พันธุ์ลงเพาะนะครับ ให้เรา ปล่อยตัวผู้ไปก่อนนะครับ นี่นะฮะนี่ปลาตัวผู้นะครับ ปล่อยตัวผู้ลงไปก่อนนะครับ ปล่อยตรงไหนก็ได้นะครับ ปล่อยตรงไหนก็ได้นะครับ หลังจากปล่อยตัวผู้ไปนะฮะเราก็ทำการปล่อยตัวเมียนะครับ ทีนี้การปล่อยตัวเมียเนี่ยเราจะต้องมีอีกหนึ่งสิ่งที่เราต้องทำนะคะนั่นก็คือ อย่างนี้นะฮะเป็นขวดพลาสติกที่เราตัดไว้นะฮะเพื่อจะครอบตัวเมียไว้นะฮะอันนี้เขาเรียกเป็นการเทียบ โดยส่วนใหญ่แล้ววิธีนี้จะทำให้ปลาเนี่ยติดลูกดีดีกว่านะครับแล้วความบอบช้ำในการผสมเนี่ยจะน้อยนะฮะ เพราะถ้าหากว่าเราปล่อยปลาลงไปเลยนะครับจะทำให้ปลาตัวผู้และตัวเมียเนี่ยอาจจะกัดกันได้นะครับ อาจจะกัดกันได้เพราะฉะนั้นวิธีการลงไปเทียบเขาเรียกเทียบในบ่อเพาะนะฮะมันจะทำให้ลด ลดการเสียหายของตัวผู้และตัวเมียลงนะฮะ วิธีการก็เหมือนปล่อยตัวผู้นะครับเหมือนปล่อยตัวผู้ทั่วๆไปแล้วก็จับตัวตัวเมียใส่ลงไปนะครับ จับตัวเมียจับตัวเมียใส่บ่อเพาะลงไปนะครับ แต่ทีนี้สำหรับตัวเมียให้เราครอบไว้นะครับให้เราหาภาชนะครอบไว้นะครับ ครอบไว้นะครับเห็นไหมฮะเพื่อนๆเห็นไหมครับ ครอบไว้อย่างนี้นะครับพอตัวผู้เห็นตัวผู้ก็จะ เข้ามาดูนะครับ ให้เราปล่อยทิ้งไว้แบบนี้นะครับหนึ่งคืน หมายความว่า เราเริ่มเพาะตอนไหนก็แล้วแต่นะครับแต่แนะนำเป็นช่วงเย็นจะดีที่สุดนะฮะช่วง สี่ห้า โมงขึ้นไป ให้เราปล่อยทิ้งไว้แบบนี้นะครับหนึ่งคืน พรุ่งนี้ เวลานี้นะครับเราค่อยมาเปิดฝาครอบตัวนี้ออกนะครับเพื่อให้ตัวผู้และตัวเมียได้เจอกันนะครับ แต่แต่ตอนนี้ให้ทิ้งไว้แบบนี้นะครับหนึ่งคืน นี่นะฮะลักษณะ ของตัวผู้และตัวเมียแบบนี้คือตัวผู้พร้อมนะฮะพร้อมผสมพันธุ์นะครับ วิธีการดูตัวเมียพร้อมก็อย่างที่กล่าวมาข้างต้นนะครับลักษณะสมบูรณ์แข็งแรงนะครับ แล้วก็จะมีไข่นำนะฮะไข่นำคือจุดขาวๆใต้ท้องนะฮะระหว่างคีบ เห็นไหมฮะลักษณะของตัวผู้ถ้าเราไม่ครอบไว้แบบนี้ตัวผู้จะไล่กัดตัวเมียได้นะครับ หลังจากที่เราปล่อยตัวผู้และตัวเมียแล้วนะครับอีกหนึ่งสิ่งที่เราต้องทำนั่นก็คือการปิดฝานะครับ ปิดกล่องถ้าเป็นกล่องโฟมก็คือมี มีฝา มีฝาไว้ ปิดได้เลยนะครับถ้าเป็นพวกกระมัง อะไรพวกนี้นะครับเราก็ใช้ ฟิวเจอร์บอร์ดหรืออะไรก็ได้นะครับมาปิดไว้ ตรงนี้นะครับแนะนำให้ปิด สนิทหรือไม่สนิทก็ได้นะครับแต่ที่ผมเจาะรูไว้ ผมจะ ใช้เวลาดูสำหรับปลานะฮะว่าปลา วางไข่ตรงไหน หรือ ปฏิกิริยาต่างๆนะฮะไว้ไว้เราไว้เราดูนะฮะแต่ว่าจริงๆไม่แนะนำให้ดูนะครับ แต่ไว้ดูหลังจากที่ ที่ผ่านไป สองสาม วันนะฮะโดยที่เราไม่ต้องเปิดไม่ต้องทำให้กล่องสะเทือนนะครับ ในส่วนนี้นะครับส่วนที่เราเจาะรูไว้ ก็ควรจะต้องปิดฝาให้สนิทให้มืดนะฮะผมก็มี แผ่นกระเบื้องมาปิดไว้อีกทีนึงนะครับ และตอนนี้เราก็ไม่ต้องขุนอาหารนะฮะเราก็ปล่อยทิ้งไว้แบบนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ประมาณเดิมๆที่เราปล่อยไปนะฮะเวลาเดิมเราก็นำที่ครอบนะฮะที่ครอบนั้นออก เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยโดยปกติแล้วถ้าปลาสมบูรณ์จริงๆ คืนพรุ่งนี้ จะมีไข่แล้วก็ทำการรัดกันแน่นอนครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับมือใหม่ที่กำลัง หาวิธีเพาะเลี้ยงปลากัดสามารถนำไปใช้กันได้นะครับสำหรับวิธีการนี้ สุดท้ายนี้นะครับก็เหมือนเดิมทุกๆคลิปนะฮะฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ส่วนคลิปนี้สวัสดีครับ